พี่หงจะทดสอบ แอปตัวนี้ค่ะ แอปไลฟ์สดค่ะ จากโจทย์ที่พี่หงตั้งเอาไว้ว่า มีผ้า มีผ้าชิ้นนี้ นะคะ แล้วก็มีลูกไม้ชิ้นนี้ เราจะ บวกกันยังไงให้ออกแบบมา พี่หงก็คิดว่าน่าจะจะออกมาแนวนี้ จะออกมาแนวนี้นะคะ โดยที่พี่หงจะตัดลูกไม้เนี่ย ให้เป็นอย่างนี้ นะคะ ทีนี้เวลา เราได้แพทเทิร์นมาแล้วเนี่ยนะ ถ้าเราทำแนวนี้ ก็คือคอปีน จากแพทเทิร์นเก่า ที่เรามีนะคะ เราก็ต้องปรับให้เป็นคอปีน ปรับให้เป็นคอปีนแล้วก็ ก่อนที่เราจะสร้าง ก่อนที่เราจะสร้างแนวคอปีนนะคะเราต้องหาก่อนว่า ถ้าเราจะวางลูกไม้เนี่ย อันนี้คือกลางหน้าพับพับกลางหน้าเก็บไปก่อน อันนี้คือ pattern เดิม pattern ตัวนี้ก็จะใช้แล้วใช้อีกใช้หลายรอบอะค่ะ เพราะว่าเขาตัดทุกเดือนเดือนละสองชุด บางทีก็สามทำให้เขาไม่ทันก็โดนเขาบ่น อันนี้อันนี้คือเส้นกลางหน้า เราก็มาวางแนว ว่าถ้าเราจะวางลูกไม้เนี่ยกลางหน้าสองฝั่งเนี่ยให้ชนกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งพี่หงยังไม่ได้ตัด สมมติคร่าวๆก่อนนะเนี่ยให้ชนกันอย่างนี้ นะคะซ้ายขวาชนกันแล้วช่วงจังหวะคอตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะต้องตั้ง ตรงนี้จะต้องปีนแล้วก็ตั้งขึ้นไปเราก็ต้องดูว่าระดับคอตรงนี้ จะต้องสูงเท่าไหร่แล้วก็กว้างเท่าไหร่ ระดับคอตรงนี้ค่ะแล้วก็ให้ตรงนี้เขายกไป ให้ตรงนี้เขายกแล้วก็พับไปข้างหลัง อย่างนี้นะคะ แล้วก็ เราก็มา มาสร้าง เราก็สร้างสร้างตามตามแนวของลูกไม้เนี่ยค่ะ โอเคทดสอบแค่นี้ก่อนนะคะ